ดีครับเอาขึ้นหนักไหมจ๊ะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเจ็ดร้อยท่าน
สวัสดีค่ะ เมาค่ะ เมาเมาคืน
เมาหรือไม่ได้นอนเดี๋ยวนอนแจ็คชั่วโมง
ทั้งสองจ้ะสอง
โอเคอดเอาเรื่องเพลงนี้จะดังทั่วโลกสวัสดี
สาม
เอฟ ซี คุณด้วย
สวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้กำลังพากันเมาเรือ
คุณแม่อยู่ที่
คุณแม่ขึ้นขึ้นขึ้นเมื่อกี้
คุณแม่เข้ามาบ่
มาครับ
โอเค โอเคเอาตามนี้นะเดี๋ยวสักซีนหนึ่งแล้วก็ไปพักแต่งหน้าค่อยนี่นะครับทุกคนมา โอ้คุณต้องใช้ขนาดนี้คุณต้องใช้พัดลมเหรอเนี่ย มานะครับ ครับผม
ครับตอนนี้ครับนางเอกของเรานะครับผม
ก็
ตอนนี้เริ่มจะสวงแล้ว
เมาขึ้น เริ่มจะสวงแล้ว
เริ่มจะสวงแล้ว
โอเคครับผม ถ่ายรูปด้วยกันมาเอ่อพี่แจ๊คพี่แจ๊ค ถ่ายถ่ายภาพนี้เอ่อเอากล้องถ่ายให้หน่อยเออพี่เอากล้องเราก็ได้เดี๋ยวค่อยส่งให้พี่แจ๊คอันนี้ดูแลตลอดเส้นทางยูกิครับ ยูกิครับอ่ะด้วยกันครับผมมาโอเคครับมากล้อง ดูแลทั้งที่พักทั้งรถทั้ง โอเคกับพี่แจ๊คคู่กับพี่แจ๊คเดียวๆครับโอเคครับผมโอเคครับผมมาแจ๊ค ครับผม อลังการนะโอ้โหคุณใช้ระบบไหนมาเนี่ย เออ
แต่ว่านี่ก็หาแสนละ
โอ้ทำไมวะโอ้คุณจะโผล่แท้ ห่วย โอ้อลังการนะเนี่ยงานสร้างแล้วนะครับผม
นอนนอนนอน
โอ้
ไลฟ์สดแล้วครับอาจารย์
ไม่เป็นไรได้ ได้อยู่เจ็ดแปดร้อยคนครับ
สวัสดีแปดร้อยคนครับ
สวัสดีแปดร้อยคนพระเอกเราด้วยเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับเรียกคนเดิมอีกแล้วนะฮะจาก เอ็ม วี ใจแต่ง
ใจแต่งครับสามล้านเดียว
และได้สามล้านวิวแล้ว
โอเคไปเตรียมตัวด้วย โอ้สวย ไม่ทำไมให้ได้ฝั่งโน้น พี่แจ็คมันโดนแดดเกินไปไหม
มันก็ไม่มันมันโดนนั่นไม่ได้
ฮะ
มันมันจะหน้าหน้ามันจะบู
โอเข้าใจเข้าใจ
เออ ถ้าโดนนั่นหน้าบูเลย อยากให้โดนแดด
อ๋อเออโอเคใส
เออ อ่า ว่าเราใส่
ครับพี่ว่าครับผมสวัสดีครับ ถือหน่อย
สวยสวยสวย สวยเออ สวยครับสวย อ่าดูเบื้องหลังงานถ่ายทำนะครับ
ไอ้กล่องสวยมาก
ขยับหน่อยขยับหน่อยให้ นักท่องเที่ยวเดินด้วย เดินได้เลยครับเดินได้เลย ไหลไหลไหล เดินได้เลยครับเดินได้ สวยตรงนี้โอเค พร้อมนะ กล้องพร้อม and action เออแล้วมองหน้ากันหันมองตากันนิดนึง เออยิ้มเออ
จิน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 
ไอ เวฟมือมือสองนิ้วเอาออกอย่าบังหน้าน้องเออ อ่าโอเคเออนั่นแหละเอออย่างนั้น เล่นไปเล่นไปนะเล่นไปเรื่อยๆนะ เล่นไปนะ โอเค ไหนพอทีนี้ยูกิก็เดินออกจากนี้ไปพอดีไปเห็นพอเลยเอาได้เบอร์กันอยู่ เกิดอาการหน่อย
ครับพี่อ๋อครับ เอาว่าไทย ถ่ายภาพปีไปนะเดี๋ยวนี้ครับ พี่อ๋อครับ ครับพี่อ๋อ
เหรอ
ครับพี่
อาจารย์สะดวกสะดวกช่วงไหนวันที่เจ็ดอะตอนเช้าหลวงพ่อจะอยู่ที่สวนศรีนครินทร์สมเด็จย่า
เอา เอาตอนบ่ายดีกว่าครับ
นะฮะที่ เอาตอนตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงอยู่ไอการไฟฟ้านครหลวง
อ่าฮะแล้วเราจะไปกราบท่านยังไง
ก็เราก็แวบเข้าไปในห้องท่านสิเขามีห้องรับรองอยู่แล้ว
อ๋อ
การไฟฟ้านครหลวง
ตอนบ่ายใช่ไหม
วัดวัดเรียก
อ่าฮะ ครับครับ เอาตอนบ่ายซะพี่ไปที่วัดเรียบดีกว่าการไฟฟ้าดีกว่า อ่า ครับโอเคครับผม ไม่เข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจงานใหญ่ก็คืองานใหญ่ อืม โอเค ครับครับ คือให้เขาถ่ายภาพนิ่งกันก่อนนะครับแล้วไปกินข้าวนะครับ เออ พี่แจ็คพี่แจ็ค พี่แจ็ค กินข้าวก่อนผมกินข้าวก่อนพี่อ๋องมันมัน
กินข้าว ไปไม่มันถ่ายไม่ได้ด้วยมันหน้ามืด
ไป เข้าใจเข้าใจโอเคมา
ไปกินข้าวกินข้าว
กินข้าวก่อนครับผม
กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายมา
ไป ไปพักก่อนครับพักก่อน
ต้องแก้สีด้วยไงพี่ไม่งั้นหน้าน้องเป็นอวตารเลย
โอเคครับผม
อวตารที่ตัวยาวๆใหญ่
โอเคนะไปกินข้าวก่อนป้าแล้วขึ้นฝั่งที่พักก่อนอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตาก่อนไปแล้ว เดี๋ยวทุกคนนะฮะ หืมอะไรเอาทิ้งก่อน มันหลายเครื่อง
ในเรือน้องก็เมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่แจ็ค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  ซาละซา กินเขากัน ถึง สวัสดีครับผม พี่แจ็คพี่แจ็คดูน้องหน่อยประกบประกบน้องมาประกบมันมีใบใบอะไรใบด่านใบเดือดฮัลโหล
โอเค โอเคไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลครับผม ครับผมครับพี่ ใคร อ๋อถ้าให้กว้างๆเนี่ยพอได้อยู่ครับแต่ แต่ถ้า แต่ถ้าเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะ โอเค ครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ โอเคครับกินข้าวครับผมทุกคนครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปกับพี่หน่อยนะโอเคครับขอขอรูปครับผมมาผมถ่ายให้ครับพี่ ครับผมขอบคุณครับเอาพี่ ครับผม ขอบคุณพี่เจี๊ยบครับ
หนึ่งสอง มันย้อนแสงเลยพี่
นี่ ง่ายๆหน่อย โอเค
หนึ่งสอง เดี๋ยวครับพี่
ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวต้องไปหาคุณนิรุตอยู่
เดี๋ยวรถมารับครับผม
เดี๋ยวน้องอยู่ไปเซเว่นนิดนึง อ่า
ไปซื้อยาดมอีกวะ ยาดมหมดครับ
ไปพาน้องไปเซเว่นก่อนโอเคพาน้องไปเซเว่นก่อน โอเคโอเคโอเค แต่เข้าเซเว่นก่อนแล้วรถออกมารับแล้วเนี่ย
ไปครับผมเรื่องเป็นไงบ้าง สุดยอดสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับผมทุกคนครับอุ้ยแต่ละคนจำหน้าได้ผลครับ ทีมใหญ่ตัวนี้ทีมใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวรอรถรอรถรอรถรอเบอร์สี่แปด
ทีม พาน้องไปซื้ออะไรหน่อยไป ป๊อปป๊อป ดูแลดูแล จ่ายเข้าไป มีอะไรโดยเฉพาะยาดม
เดี๋ยวรอแค่เซเว่น
ครับ ไปเคลียร์จ่าย
โอเค